สวัสดีทุกๆคนวันนี้เรา มาพบกับช่อง Happy DiewDiew Wichayaporn อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่คอลเลคชันค่ะ นี่นะ อันนี้เราก็ ใช้เงินในราคาเยอะสูงเหมือนกันนะคะบางอันก็ได้มาฟรีค่ะได้มาจากพ่อแม่ ได้มาจากคุณครูอะไรแบบนี้นะคะได้มาจากเพื่อนอะไรแบบนี้ แต่ว่าบางชิ้นเราก็ซื้อเองบางชิ้นก็มีคนซื้อให้เช่นพ่อแม่นะคะ แต่บางชิ้นก็ที่บอกได้มาฟรีก็คือคนอื่นซื้อให้ค่ะ เรามาดูกันเลย เราขอเปิดพัดลมก่อนนะคะ โอเคค่ะมาดูกันเลย ชิ้นแรกค่ะ นั่งแต่งเมื่อวานนี้ค่ะ นุ่มนะ ที่จริงตั้งใจจะทำให้แบบเป็นขีดๆแค่นั้น ทำแล้วทำเลยนะ นี่นะหน้าตานะคะ ต่อมาเป็นอันนี้นะคะ นี่นะ สโลว์ด้วย ต่อมาเป็นชิ้นนี้ค่ะเป็นไอติมนะคะ นี่ค่ะ ติมนะคะ ก็มีไอติมอีกค่ะ ไอติมเยอะมากเลยเราชอบกินไอติมด้วยนะนี่ เป็นของทานได้นะคะตอนนี้ ที่รีวิวของทานได้ สองอันนี้ไม่ใช่ของทานได้นะคะสองอันนี้ แต่เรา สโลว์ค่ะ นี่นะ ไปแบบนี้นะคะ อันนี้ได้มาฟรีเนาะ เดี๋ยวเราขอบอกก่อนนะคะอันนี้ซื้อมาในราคา35 บาทอันนี้เราซื้อเอง30 บาท ชิง อันนี้ซื้อมาราคา65 บาทนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา100อันนี้ได้มาฟรีเนาะ ได้มาพร้อมกับอันนี้เลย นะ อันนี้มาเลยค่ะ20 บาทนะคะ เป็นเมลอนบันค่ะ อันนี้ในราคา55 บาทนะคะ เป็นกล้วย อันนี้ได้มาฟรีนะคะ รองเท้าแมว ได้มาฟรีเหมือนกันนะ เป็น ลูกพีชนะคะ ลูกพีช มาเป็น เค้กนะคะ นี่นะเดี๋ยวเรามาดูนี้กัน ต่อไปจะไม่ใช่ของกินทานได้ ไม่ใช่ของทานได้แล้วนะ ต้องขออนุญาตขอหยิบของทานได้อีก2ชิ้นนะคะ เราลืมค่ะ เขาอยู่ข้างล่างด้วยเนาะ เรามองไม่เห็นนี่นะคะ ชิ้นแรกเป็นโดนัท แบบมินินะคะ มาดู อันนี้เป็นแพ็กเกจของตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เราเก็บไว้อย่างนี้เลย รับรองใครส่งสกุชชี่มาให้เรานะคะเราจะไม่เก็บเขาใส่ในแพ็กเกจถ้าเกิดไม่ใช่ของแท้ แต่ถ้าเกิดใช่ของแท้ ถ้าเกิดเป็นของแท้เราจะเก็บ ลงในแพ็กเกจ เดี๋ยวเราก็จะได้ของแท้แล้วก็จะเก็บในแพ็กเกจอย่างเนี้ย แต่เนี้ยไม่ใช่ของแท้นะ ไม่อยากแกะมา
นิ้วมันค้างนะลูกอ่ะเนี่ยมันค้างอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอก็นี่ไง
เอาก็กดกดไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวเราขอทำนี้ก่อนนะคะ
เปลี่ยนใหม่เลย
ให้หาใหม่ นี่นะคะ กลิ่นหอมที่จริงอะอยากเก็บแพ็กเกจเอาไว้ เก็บเอาไว้ดีกว่า เดี๋ยวเราหาใส่ใหม่เนาะ แต่ว่าขอเอาใส่ไว้ในนี้ก่อน ตอนนี้ เย็นด้วยนะตอนเนี้ยสกุชชี่เราแต่ละชิ้น ไม่มีอันไหนไม่เย็นเลย แต่เรามาทบทวนกันนะคะ นี่โดนัท เริ่มจากของท่านได้กันเลย อ๋อ เมื่อกี้เราลืมชิ้นนี้ จะเอาอันนี้ก่อน นะคะ นุ่มมาก ผลไม้นะคะ อันนี้เป็น บิสกิตใช่ไหมอ่ะ ถ้าเกิดเรียกไม่ถูกก็ ขอประทานโทษด้วย ไปไม่ใช่ของทานได้ เดี๋ยวเรามาดูพวก อันนี้กัน เดี๋ยวเรามาดูพวกที่เกี่ยวกับบัน เป็นเมลอนบันนะคะ มินิบันหน้ายิ้มนะคะ สีเขียวอือเลย ก็ บันหน้ายิ้มสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นบันแต่ว่าเราตัดครึ่งนะนี่ ถ้าเกิดอันไหนเขาไม่มีแพ็กเกจเราก็จะทำแพ็กเกจให้เขา แต่ว่าไม่มีแพ็กเกจจริงให้เขาก็เราก็จะไม่ ทำให้นะคะ ทำไม่ได้อะต้องมากับตัวเอง มาเป็นบันนี้นะคะ 2 ชิ้นนะคะ ได้มาฟรี ได้มาฟรีเหมือนกันนะคะ ดึนดึน มา เราสุดท้ายนะคะ มาดูชิ้นสุดท้ายแรนแรนแรนเอ๊ะ นี่นะคะ เก็บเป็นอย่างดีเลยรักมาก นี่นะคะ มาบีบกันเลยค่ะ สโลว์มาก อาจจะติดถุงนิดหน่อย อยู่นอกแพ็กเกจก็สโลว์นะคะ บอกก่อนแต่ว่า เราไม่อยากเอาออกมา อันนี้ขนาดบีบเบาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบจนแพ็กเกจยับกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ยังไม่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวสิ ติดถุงหรือเปล่าโอเคขึ้นมา ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Happy DiewDiew Wichayaporn นะคะ บ๊ายบายค่ะ